โอ้โห backside boardslide สวยงามครับ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครั้งสำคัญของวงการกีฬาไทยและคนไทย ในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศการแข่งขันอันดุเดือด ได้มีดวงดาวดวงใหม่ดวงเล็กๆ แต่เปี่ยมไปด้วยพลังฉายแสงขึ้นมา เธอคือน้องมินิจันเก้าอุดมเพ็ญ เด็กหญิงวัยเพียง สิบ ขวบจากจังหวัดอุดรธานี น้อยคนค่ะที่จะรู้ว่าเส้นทางของเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ โดยน้องมินิค่ะได้เริ่มจับสเก็ตบอร์ดอย่างจริงจังตั้งแต่อายุเพียง สี่ ขวบ โดยแรงบันดาลใจจากการชมคลิปนักสเก็ตบอร์ดระดับโลก ถึงแม้ว่าสนามซ้อมมาตรฐานในบ้านเกิดจะมีจำกัด แต่ด้วยความหลงใหลและแรงสนับสนุนจากครอบครัว เธอได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการฝึกซ้อมทริคเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปลี่ยนจากการล้มและการบาดเจ็บให้เป็นบทเรียน และในทุกๆครั้งที่ลุกขึ้นยืนบนบอร์ดค่ะ มันคือความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ที่สั่งสมมานานหลายปี โดยการทุ่มเทอย่างหนักหน่วงในครั้งนี้ค่ะ ได้นำเธอมาสู่การแข่งขันสเก็ตบอร์ดประเภทสตรีหญิงรอบชิงชนะเลิศซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม และได้เคยคว้าเหรียญทองในการแข่งขันสเก็ตบอร์ดรายการแมสสิงคโปร์ในรุ่น Open Women Street เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ค่ะยังมีนักกีฬาสาวไทยอีกคนหนึ่งคือ เอส ที วารีระยาสุกเกษม ได้ร่วมสร้างความหวัง ถึงแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาอายุน้อยที่สุด แต่เมื่อก้าวลงสู่สนามใหญ่แล้ว น้องมินิได้แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและเทคนิคที่คมกริบเกินวัย โดยในรอบรันค่ะ รอบโชว์ทักษะต่อเนื่อง เธอได้ทำคะแนนดีที่สุดถึง เจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ คะแนน และในรอบ single trick รอบ trick เดี่ยว เธอได้ดวลอย่างสูสีกับคู่แข่งอย่างอินโดนีเซียจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ด้วยหัวใจที่กล้าแกร่งและสมาธิที่แน่วแน่ของเธอ น้องมินิสามารถทำคะแนนเพิ่มได้อย่างยอดเยี่ยมถึง แปดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ คะแนน โดยคะแนนรวมทั้งสิ้นค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสามสี่ คะแนน จึงส่งผลให้น้องมินิจันเก้าอุดมเพ็ญผงาดคว้าเหรียญทองไปครองได้อย่างเด็ดขาด และนี่ค่ะคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ จันเก้าอุดมเพ็ญได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดทีมชาติไทยที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกม ที่คว้าเหรียญทองได้สำเร็จในวัยเพียง สิบ ขวบ ในขณะเดียวกันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ เอส ที วารีระยาสุกเกษม ที่แก้ตัวได้อย่างสวยงาม คว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จ ทำให้สาวสเก็ตบอร์ดไทยสามารถยืนบนโพเดียมร่วมกันได้อย่างน่าประทับใจ โดยน้องมินิจันเก้าอุดมเพ็ญค่ะ ไม่เพียงแต่เป็นแชมป์ แต่เธอยังเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และใจที่รักในสิ่งที่ทำนั้น ยิ่งใหญ่กว่าขนาดตัวและอายุของเธอ เธอนั่นคือความหวังและแรงบันดาลใจสำคัญแห่งวงการเอ็กซ์ตรีมไทยอย่างแท้จริง
Backslide tailslide backside tailslide ทำความเร็วลงมาครับ โอ้โห Backside boardslide สวยงามครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ